สาธุขอยืมก่อนนะ
ได้อันอันนี้อ๋อซื้อซื้อดับเบิลเฮดเหรอ
หนึ่งหกเก้าสาม
แป๊บนึงยังไม่ได้กดตังค์เลย
โอ้พี่ชายสาธุ
ไอ้ฟิกไปเรียกสภาดิ ไอ้ฟิกมียาวิ่งปะ
มี
มียาวิ่งในรถสองอัน
ผมก็มียาวิ่งอ่ะ
อะไรนะ
มียาวิ่งอยู่สองอัน ให้นู่นอ่ะนู่นอ่ะนู่นอ่ะ
มามามา
พี่โด อะไร
กูแดกเลยจบคิดเยอะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมแดดด้วยอ่ะ
เออ
คิดมานะ
เออ
เลขสี่หกห้าคิดเยอะ
กินยัง
คิดแล้ว เอาไม่ติดเอาใหม่
กินดิ
คิดแล้วสี่หกห้าคิดเยอะ พี่สาธุพี่
ครับ
โอ้โหพี่มีเงินสองร้อย M เลยเหรอพี่ชาย
ได้แค่สี่ล้านห้าจริงๆครับชุดละสี่ล้านห้าลดไม่ได้เลยครับมันแพงครับ ลดลดมาจากห้าล้านแล้วครับ ใช่ครับลดไม่ได้เลยครับ ให้ทุกอย่างเลยนะครับแบบว่าคลิกได้เลยอ่ะแบบเดินไปคลิกได้เลย
สี่สองหนึ่งพันสองร้อยล้านกำไรเก้าร้อยล้านไอ้เหี้ย
ว่าไงครับ
ว่าว่าไงฟิก
พี่มีสองร้อย M เลยเหรอพี่ชาย
ให้ผมเอาไหมครับ
ก็วันประมูลพี่ถือไปพันห้าสิบ
เนี่ยครับ
M อ่ะ
ใช่เหรอ
อืม
แล้วทำไมพี่ไม่ประมูลอ่ะ
ก็มันไม่มีส่วนตัวประมูลทำไมอ่ะ
อ๋อ แล้วพี่มีให้ผมไหมไหมพี่ชาย
โอ้โหไม่เอา
มึงหิวไปน้อง
เฮ้ยพี่พี่มีไอ้จุกปะ
จบคือ
ไอ้จุกด้านไอ้ตรงเท้าอะ
เฮ้ยกุมารทองอ่ะน้องพี่มี
พี่ครับที่เล่นไพ่มันอยู่ตรงไหนครับพี่
อยู่นู่นเลยครับไอ้
ป้าหัวใจ
พี่พี่มาร์คผมได้ไหมผม ไปมาหลายที่ละ
นะ
พี่อาทัวแล้วถ้าเกิดมีแล้วใครจะแย่งพี่เนี่ย
มีอะไร
ขอบคุณครับพี่
หมายถึงว่าถ้าเกิดถ้าเกิดมีส่วนตัวแล้วใครจะแย่งกับพี่เนี่ย
เฮ้ยพี่
น่าน่าคู่แข่งน่าจะหมดแล้ว
โอ้โห
น่าน่าจะเหลือพวกเราอะไรน่าจะน่าจะมีตังค์เยอะอยู่ เนี่ยได้ปัน
ใครใครอะใครปลาปลาปลาฟิกเหรอ
ได้ปัน
เว้ยเออเหมือนพี่จะรับลูกเพิ่มใช่ป่ะ
ใครรับ
อ๋อพี่ไง
พี่รับจะลูกผู้หญิงพี่คัดหน้าตาด้วย
โอ้ พระเจ้า
อ่า
โอ้ยพี่พี่โตเกียวหน้าตาดีนะเอาไปลูกไหม
ไม่เป็นไรเขามีผัวแล้วเด็ก
โอ้
ก็เหี้ยแล้ว
อะ พี่จะเอาเป็นลูกไม่ใช่เหรอพี่พี่ไม่ได้เอาพี่ไม่ได้เป็นเมียนี่
เอ้ยเอาไปลูกไม่ใช่เหรอ
พี่หวังผลทุกคนอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
พี่โตเกียวโอ้โห
พี่
พูดไปเรื่อยไอ้เหี้ยฟิก
พี่แบบแสดงตัวเต็มที่อ่ะ
เอ้ยแล้วแล้วป๊าป๊าพี่ไปไหนเนี่ยพี่โตเกียวผมจำได้ว่าพี่เคยมีป๊าป๊าอยู่นะ
ไม่รู้
ฮัลโหลพี่พี่พี่มาซื้อรถผมเหรอพี่ พี่หัวเขียว
ใช่ครับ
พี่ซื้อเท่าไหร่ครับเนี่ย
พันสองร้อย
พันสองร้อย
บาทเหรอ
พันสองร้อย M
ฮัลโหลฮัลโหลน้อง
ครับ ครับว่าไงครับ
ไหนๆก็ซื้อรถแล้วถูกต้องปะ
ครับ
แล้วถ้าพี่ไม่อยากเสียรถไปก็คือพี่เอาเองเข้าแก๊งก็คงได้ถูกต้องปะ
ผมไม่มีเวลานะพี่ผมจะบอกให้
โอ้พี่เผื่อกูจะขายปุ๊บขายปุ๊บมีรถมีทั้งรถมาแล้วได้คนกลับมาโอ้โหแล้วยังรถยังอยู่
ยังไม่อยากเล่นแก๊งอะตอนเนี้ย
เป็นอะไรที่แบบ perfect จัดเลยนะ
แล้วทำไมพี่ไม่ขายผมตั้งแต่แรกเลย
อะไรนะ
ทำไมพี่ไม่ขายผมตั้งแต่แรก
เองขอซื้อพัน M ไหมล่ะน้อง
เออพี่บอกช้าไปผมใช้ตังค์ไล่หลอหมดแล้วตอนนี้
อันนี้เขาขายเขาซื้อพี่พันสองร้อย M น่ะ
ผมกู้ครับอันนี้แรกผมก็มีไม่ถึงหรอก
เชี่ย คนรวยคุยกันเหรอ
ได้น้องแต่เราค่อยว่ากันแล้วกัน
สภา สภาสภาเป็นไหนเนี่ย
อย่างนี้รอบหน้าพี่ก็มีตังค์ประมูลอีกพี่เกต
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรถ้าผมไปใช้การค้าขายของใหม่
โอ้โหเองก็อย่ายัดเยอะน้อง
ผมเนี่ยอันเนี้ยผมยัดไปประมาณแสนสองแสนสามละ
ได้น้องอย่ายัดเป็นล้านแล้วกัน
ไม่ถึงหรอกพี่ยัดเป็นล้านไม่ได้แต่เมียตก
เมียตบก็ตบเมียดิ
ไม่ได้ครับผมโคตรเจ็บเลย
โอ้รุ่นใหญ่ซะด้วยพี่เกตจะตบเมียเลยเหรอ
อ้าวฟิกมันยังเป็นเด็กเด็กอ่อนอยู่ไม่ค่อยรู้ความอะไรหรอกฟิกผู้ใหญ่เขาคุยกันเดี๋ยว
โชว์โชว์โชว์
สสภาไม่อยู่แล้วเหรอ
โอสภาไม่อยู่น่าจะเป็นพรุ่งนี้ล่ะ
ครับผิด
เมื่อกี้ไงสภาก็อยู่ไม่ใช่เหรอ
ไหนอะ
ไปแต่ไม่รู้ไปไหนแล้วอะ
นี่ตัวอะไรเนี่ยนี่ใช่สภาไหมเนี่ย
อันอันนี้แอดมิน
แอดมินทำเรื่องได้ไหมอะ
น่าจะได้มั้งเขาเช็ครถได้
แอดมินครับ โอ้
ไม่แอบเสียดายอยู่นะไหม ทีนั้นไม่แจ้งจริงนะ
รถประมูลแก๊งเช่ากี่เล่นได้ไหมพี่
อะไรนะ
รถประมูลแก๊งเช่ากี่เล่นได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับมันต้องเป็นส่วนตัว
อ๋อ
ใช่ใช่
ฟิกแล้วเพื่อนยิงไปไหนอ่ะ
ออกแก๊งไปแล้วพี่
เข้าทำไม
มันไปทำธุระส่วนตัวของมัน
อ๋อ
เอ้ย
ได้นะ
ผมเจอจิ๊ก
แต่ อ่ะ
เราเจอจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายแล้วเอาจริงนะถ้าถ้าเกิดเขามีเวลาก็คือ perfect เลยเว้ย นะพี่เนาะ พี่เกณเนาะ
อืม เพราะเขาเคยมาขอเข้าอยู่ แต่นั้น
อ๋อนึกว่าพี่เอากิงโกะเข้าแทน
<laughs> นี่กดมันนี่กดเดิมเฮดโอซีอ่ะ
อ๋อพี่ไม่เอาเข้าหรอเดี๋ยวผมให้มันเปลี่ยนนามสกุลใช้ไอ้นี่เลยกิงโกะแลนด์เท่เท่เลยนะ
<laughs> เข้ามาเสีย สุขภาพจิตหมด
เข้าได้พี่มันอยากเข้า
เสียสุขภาพจิตหมดเชื่อไปเลยแต่พี่โตเกียวยังแบบว่าไอ้นี่เลย อยู่แบบ
พี่ พี่โตเกียวรับกิ
อยู่
คอนโดจะหายกับรถผมจะหาย
งโกะเข้าแก๊งมา
พี่โกเหรอ
กับบอสฟิกบ็อกซี่
ใช่
เฮ้ย
เขารับแรงกว่านั้นนะ
ฮัลโหลพี่บอลเป็นไร
เขาว่าเขาขนาดเรื่องนี้เขายังชิวๆเลย
พี่บอลเป็นไร
เออ
คืออะไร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 
ให้พี่โกไปทำไดมอนด์เทสเลดี้เด็ด
โอ้มันไม่ทำหรอกพี่มันขี้เกียจ ขนาดตองแกงมันยังไม่ไปเลย มันติดธุระโอซี
พี่โตเกียวขอค่าอะไร สี่สี่แปด
กูเพิ่งขอไอเจมันอะ
พี่เจขอค่าอะไรสี่สี่แปด
อ่ะกูให้ละ
พี่บอลแล้วผมมีปืนบวกสี่แล้วด้วยดิ
ฮัลโหลครับ เอาสองชุดเหรอครับเบลล่า อ๋อ
รอแป๊บ
รอแป๊บนึงได้ไหมครับผมมาทำเรื่องที่สภาอยู่
พูดถึงปืนบวกสี่แล้วยังแบบสั่นอยู่เลยนะ
โอเคครับ
โหยยางแตก เสียงดังฟังชัดเลยว่ะยางแตก แม่ยางแตกไอ้เหี้ย
รออาด้วยปะ เขาไปคุยอะไรกันไม่รู้ตรงนู้น
ไม่เอาคันนี้เก็บก่อนเดี๋ยวเอาซีวิตออก
โอเค
เออพี่ชายสรุปมีสภาไหมเนี่ยหรือจะเป็นพรุ่งนี้เนี่ยพี่
ผมผมไม่รู้ขี้เกียจรออ่ะ ใช่คนคนที่ถือรถเขาอยู่ถึงถึงกี่โมง
ไม่แน่ใจเหมือนกัน พี่ก็โพสต์ในทวิตดิพี่
โพสต์ไปหลายโพสต์มากแล้วอ่ะ
อืม
ไม่ใครนี่เลย
ดูแล้วเหมือนสภาจะไม่อยู่นะวันนี้น่า
สภาป่ะครับ
สภาว่า
ใช่สภาไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคเอาโอ้โห
โหย เอาแล้วไง
มาครับทำสัญญาซื้อขายหน่อยครับ
ซื้อขายนะครับพี่ชาย
รถรถคันเนี้ยครับ
พี่ชายส่งอ่าป้ายทะเบียนรถแล้วก็ชื่อรถให้สภาหน่อยครับห้าสองสามเจ็ด
คนไหนเป็นคนถือรถเหรอครับฝากฝาก
เดี๋ยวฝากพี่ดูรถรถทะเบียนอะไร
กับสภาให้หน่อย
เนี่ยพี่ชุนนะ
ผมซื้อรถครับ
ห้าสองสามเจ็ดครับพี่ชาย
อะไรนะครับ
ส่งอ่าทะเบียนรถ
พี่โตเกียว
หืม
พี่ไม่นำข้อตกลงที่เราคุยกันไว้หรอเพื่อเขาเรียมอ่ะ
ทำไป เบอร์นะครับ
บอกมาพี่เกดบอกไปแล้วนี่
ห้าสองสามเจ็ดหรอ
อ่าแล้วถ้าเกิดเขาเขาเขาไม่ทำตามสัญญาเราทำอะไรเขาได้อะ
ปากกระทืบมันมา
โอ้ นายก็ทืบไม่ได้รถกลับมาไหมเนาะ ถามพี่เกตก่อน ฮัลโหลพี่เกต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  พี่เกตพี่ โอ้กูว่าเขาเครียดจริงนะ ไม่ตอบเลย เอ้ยพี่ชนผมว่า เขียนไว้ด้วยดีไหมวะพี่
ว่า
ไอ้แบบที่ที่คุยกับพี่เกตไว้ตอนแรกไงเงื่อนไขอะ
คิดเยอะน้องคิดเยอะ
นะ
เอา
ก็ได้ครับ
ก็เพื่อก็
ยังไงก็ได้
เอ้ยก็แบบเขียนไว้ก็อุ่นใจไง
แต่เดี๋ยวก็จัดการเอง
พี่จางครับ ซี เอ็กซ์ อันนี้ศูนย์หรือตัว O ครับพี่
ตัวโอครับ
โอเค
สภาครับเดี๋ยวเขียนไว้ก็ได้ครับว่าถ้ารถคันนี้จะขายขายได้ไม่มีแก๊งเดียว ถ้าขายแก๊งอื่นกันไม่ต้องทำให้เขียนไว้ที่สัญญาเลยครับสภา
มันเป็นรถประมูลส่วนตัวครับ
รอสักครู่นะครับส่งตรวจอยู่ครับ
ใช่นะครับ
ผมส่งให้นายกตรวจให้อยู่ครับแป๊บนึงนะครับ
พี่ชวนอย่างงี้พี่ถืออะไรเนี่ย
ไม่รู้
ฮัลโหลแล้วพี่มีอีกคันไหม
เองจะเอาอีกคันหนึ่งเหรอน้อง
ไม่ผมถามผมถามเรทดูก่อน
เอ้ย มีครับแต่ไม่ขายแล้วน้องไม่ขายแล้ว
อ๋อแล้วแล้วมันมีแล้วอีกคันมันอยู่กับใครไม่รู้
อีกคันไหน
ไอ้คันที่มันฟ้องพี่คันเนี้ย
อ๋อรถไฟฟ้าเหมือนกันนะนะ
ใช่ไฟฟ้าที่มันเป็นแลมโบใช่ปะ
อ่ะเป็นไอ
พี่ครับเรียบร้อยแล้วครับมา
โอไอนะ เป็นอะไรวะ
ใส่ราคาใส่อะไรยังครับ
อีกคันหนึ่งอ่ะ
มาครับอ่าอันนี้กำลังเช็ค
คันหนึ่งอะครับ
ใช่อยู่อยู่กับ
รถว่าโอเคสัญญาถูกเอ่อเจ้าของรถถูกต้องเฉย
อยู่กับอา
อ๋ออันนั้นเขาไม่น่าขายละ
อ่า ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวผมกดตามมัน
สภาเดี๋ยวเช่ารถต่อเลยครับ
ๆแป๊บนึงนะพี่
ได้ครับ
ไปนะครับ พันสองร้อย M ครับ
อะไรนะครับ
หาอะไรครับ
เท่าไหร่นะครับ
พันสองร้อย M
โอเคครับ
สภายิ้มอะไรครับเนี่ย
หาอะไรครับ
สภายิ้มอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
เออขนาดสะพายยังตกใจอ่ะไอ้เหี้ย ต้องลาละไอ้เหี้ย เช็ดรถให้เช็ดรถเช็ดรถเช็ดรถ เช็ดรถกัน
อะไรนะครับ
ผมไม่มีผ้าเช็ดรถอีก
สถานะเหรอ ผมว่าไม่ไม่น่าต้องเช็คนะครับมันเป็นรถประมูลนะครับ
โอ้พี่เก็ต
อ๋อโอเคครับไม่ไม่พอดีผมต้องเขียนลงสัญญาครับขอโทษครับ
น่า ครบทุกอย่างครับ
คนไหนคนคนถือรถครับพี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมถือผมถือรถ
อันนี้ต้องให้เจ้าของเช็คใช่ไหมครับ
ต้องต้องให้เจ้าของตัวจริงมานี่ไหมครับเพราะมันเป็น
ที่เช็ค
ต้องต้องเอาเจ้าของที่ถือรถครับผม
อ่าอ่าครับผมน่าจะเป็นผมว่าลองลองเช็คเช็คสิครับ
เช็ค เช็คเช็คให้หน่อยครับมันเป็นใคร
เมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมเช็คเป็นคนชื่อ
เขาจ
S H U N นะครับ
โออะไรนะ
ชุนไง
จุนหรือเปล่า
ชุนชุน
อ๋อ
ำอ๋อ โอเคครับนั่นก็เป็นชุด
เป็นผมก็ได้
อ่ะ เพราะมันโอเคครับ
เพราะว่าชื่ออ่ารถล่าสุดมันเป็นของชุนนะครับ
อ๋อเราเช็คเช็คโอเคครับนะครับตามนั้นครับ
มันไม่ได้เช็คคนแรกหรอครับสภาเหมือนต้องเช็คคนแรกหรือเปล่า รถอะ
อ่าไม่ครับคือ
อ๋อ
ทางเราจะมีการเช็คแบบว่าใครเป็นแบบว่ากรรมสิทธิ์สุดอ่าที่ได้เราเราได้ถือรถประมาณนี้ครับ
อืม อ๋อ สมมติเขาเช่ากันไม่มีสัญญาเขาก็เอารถไปเลยดิสภาใช่ป่ะ
ใช่ครับ อย่างสมมุติว่าถ้าเราซื้อขายเราถ้าชื่อมันไม่ตรงมันก็ไม่ได้ครับ
ครับครับครับเข้าใจ
ไปรถอาต่อพันเอ็มกำไรสองพันเอ็ม
คนไหนเป็นคนซื้อ
อาจะขายเหรอครับ
ผมครับผม
โอเค
เจ้าหนึ่งพันสองร้อยเอ็ม ที่ไม่ใจหายจริงนะเนี่ยรถแบบอื้อหือ แล้วหน้าส่วนตัวมารู้ได้ไงเนี่ยวงในกันดิ
แม่งเขาร้องไห้ว่ะ อ้าว
ร้องไหม
รออะไรพี่ ขับ ขับอยู่ทุกวันอะ
เฮ้ยแม่งใจหายจริงนะพี่พี่โตเกียว
ก็จริงแหละอ่าร้องไห้เลยปะล่ะเป๊ก
แต่แต่ แต่คือการที่เราแต่เดินหน้าต่อไปอ่ะมันต้องทิ้งอะไรไว้ข้างหลังไว้เสมอเว้ย
เฮ้ย ขับส่งท้ายเหรอพี่เกต
เอ๊ะมึงสอนกูเหรอฮะ
อันนี้พูดจริงๆแบบว่าการที่เราจะเดินหน้าต่อไปอ่ะเราต้องทิ้งอะไรไว้ ไว้ข้างหลังเสมอแหละ
แล้วก็เดินไปถอดหน้ากากด้วยไป
เฮ้ยเอา
ไอฟิกไอฟิกดูพี่เกตดิ
อะไร
เออขับไปครั้งสุดท้ายอะ
<laughs> เดี๋ยวมา เออแล้ว story เอส เอ็ม ดี นี้ปล่อยเช่าให้ผมไหมครับเนี่ย
มันมันทันไหมผมขอไปนอนกอดสักคืนหนึ่งนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอามาให้เช่า
ได้ครับได้วันวันที่เจ็ดครับ
สิบเจ็ดอ่ะ
อ๋อโอเคได้ครับได้
ฟิกฟิกอยากดูตอนตีปืนติด จะดูย้อนหลังเลย
ถูกต้องไหมครับ
ถูกครับถูก
โอ้ความสุข
ครับ เซ็นยืนยันให้ผมด้วยนะครับ
เล่นแล้วครับ
สภากระเป๋าแปดศูนย์ครับ
นะครับสบาย
ขอบคุณมากครับเดี๋ยว
มึงไม่เปิดย้อนหลังเดี๋ยวเปิดตอนจบ stream ไหม
ได้ครับ พี่ครับตังตังตังไว้ที่ใครครับตังไว้ที่ใคร
สปาเจ้าเจ้ารถครับ
ครับ
ไปที่พี่โตเกียวเลยครับ
สสสภาครับสภา
ครับพี่เกต
อ่าแล้วไอ้จะอันนั้นคือเราทำสัญญาใจใช่ไหมน้องที่จะไม่ปล่อย
ทำทำ
ผมไม่
เราให้
ทำทำ
ผมไม่รู้ผมไม่เขาเขียนไปแล้วอ่ะ
ทำเขาพา
ไอ้ผมไปให้สภา
ผมให้เขา
ทำได้
ร่างเลยนี่
เขียนไปแล้วขายอะไรนั่น
ไหมครับสภา
เราเขียนไปแล้วใช่ไหมครับ
สภาร่างอะไรใช่ไหมครับ
นะครับ
ยังเขายังไม่ได้เขียนแต่ผมบอกเขาไปแล้วว่า
ยังไงนะครับพี่
ที่ที่บอกว่า
ร่างร่างสัญญาที่แบบว่าถ้าจะขายคันนี้ให้มาขาย
ขายอ่ะไม่ขายแค่แบบนี้ไม่ขายทำ
เอา
ไดมอนเฮดอย่างเดียว
อย่างอื่น
เอาเอางี้เอางี้ได้ไหมเอง
ได้ไหมครับ
ขอแค่อย่างเดียวก็คือคันนี้
ทำให้ได้ไหมครับหรือว่าไง
คันนี้นะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวถามรอแป๊บ
ครับ
เองเองจะปล่อยให้ใครเช่าก็ได้แต่พี่จะ
ผมไม่ปล่อยอ่ะผมจะเอาไปนอนก่อน
ก็คือว่าเองจะปล่อยให้ใครก็ได้แต่ไม่ต้องปล่อยให้ เอส เอ็ม ดี
ผมไม่ปล่อยให้ใครทั้งนั้นอ่ะมีพี่ได้เช่าแก๊งเดียวแหละกับผมแค่นั้นอ่ะที่ได้ขับอ่ะ
เออ ได้ อ่ะ
อุ้ย
ผมไม่ให้ใครเช่าแล้วรถซื้อมาเอามานอนก่อน
อันนี้อันนี้โอเคนะ
โอเคได้ครับ
โอเคครับพี่มา
โอนรถยังอ่ะ
ยังไม่ได้โอนเลย
ชวนโอนโอนรถด้วยชวน
พี่ก็ปาอะไรผมมีผมมีอันนี้
พี่เกียรติได้ตังค์ยัง
อืม
เรียกอะไรครับมาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาตังค์
ยัง
เลขหนึ่งแปดหนึ่งหกแปดสองครับ
พี่
เอ้ย
เอาตังค์ไว้ที่คนไหนครับ
เนี่ยพี่โตเกียวเลยครับ
อะไรครับ
พี่โตเกียวไปใกล้ดิ นะ อาโต
คนคนไหนครับคนนี้เหรอเรียกอะไรครับเรียกอะไร
โอ้ย ฮัลโหลแล้วบอกไม่เศร้า อีหมดบายบายคืออะไร
ห้าศูนย์เจ็ดครับ
ครับ ผมกระเป๋าหนึ่งหกเก้าสาม
โอ้ย อ๋อเศร้า เศร้าอ่ะเย้ย
ครับ ผมครับผมครับ
เศร้าอ่ะ
เก็บอย่างไว ไม่ให้โกลา
กูกำลังหาท่าอยู่เหรอ
เฮ้ย
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
โอเคครับน้องโอเคครับ
เยอะพี่บ้าน
ฝากดูแลด้วยนะน้อง
เนี่ยเหรอคันนี้เหรอคันนี้เหรอ
ไม่ครับ ตอนนี้
ซื้อแล้วเหรอน้อง
ปีแล้วครับเนี่ย
ไม่ครับ
เท่าไหร่อะ
เออ
ครับ
พันสองร้อย
คือถ้าเกิดอ่าบอกคุยและอ่าได้ทำการคุยกันก็สภาก็จะรับรู้ครับว่าเราจะไม่ให้ขายแก๊งไหนจะไม่อะไรประมาณนี้ครับอย่าง
สองร้อย
โอเคครับ
ที่บอก
ได้ไงครับ
อันนี้รถอะไร
ครับสภาพดูนะครับ
มีอยู่ปะ
อยู่
พี่เกต
อ๋ออ๋อ ยู จี โอเคครับ
ครับผม
อย่าเพิ่งออกไปก่อนนะน้อง
แล้วไม่ไปพี่ผมอยู่ถึงที่สามที่สี่นู่นน่ะ
โอเค ไม่ใช่มันถึงออกจากสภาตอนที่เขาขายอ่ะเดี๋ยวพี่ตามหาหลักฐานไม่เจอน้อง
ไม่ออกพี่ผมเมื่อกี้ผมวอบอกทุกคนในสภาละ
โอเคครับ ไม่เป็นไรเพราะ
เดี๋ยว
เพราะสุดท้ายอ่ะ
อ่ะ
เออมัน แต่เราซื้อใหม่ได้แต่ตอนเนี้ย รถไฟฟ้าอะ มันเล่นในเมืองมันตามใครไม่ทันละ
อันนี้ปลอบ
รถรถกาชารถอะไรแม่งแบบไปนี่แล้วอะฟิก
อันนี้ปลอบใจตัวเองอันนี้ผมรู้ไม่เป็นไรพี่
เออ
ครับพี่เกตงั้นก็ตามนะครับพออ่าผมเมื่อกี้ผมวอบอกให้สภาทุกคนรับรู้แล้วครับ
อ่า นะครับ
ครับ
เอ้ยแต่มันก็ตามใครไม่ทันแล้วนะพี่เกตจริงนะ มันแบบ
อืม
หาซื้อสูปงซูป้าให้คนในแก๊งขับได้ทั้งแก๊งอ่ะโห อันนี้จริงนะพี่
อืม
โอ้
ไปแล้ว
โอ้คิดเยอะโอ้ พระเจ้า
เหี้ยมันอยู่กับกูทุกวันน่ะฟิก
เฮ้ยมึงจะพูดทำไมล่ะ
เออพูดทำไมเล่า
เหี้ยกูคิดถึงมันนะเนี่ย
โอ้เอาแล้วไง
โอเค อ่ะ ไปคันนี้จ้ะ
ขั้นไหนพี่ เรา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 ไป พี่เกตเราไปรถสี่กันดีกว่าพี่
อ่ะ
เราไปรถสี่กันดีกว่าพี่